นำเข้ามาแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่หายากสำหรับเฉพาะกลุ่มนะครับปั๊ม Nissin 2 ลูกสูบ จานเบรกเป็นจานแบบ floating นะฮะ จานแบบนี้เราจะเจอกันแต่อยู่ในรถแข่งไม่ก็เป็นรถรุ่น top ๆขึ้นมานะสำหรับรถแม่บ้านเองก็เพิ่งมีครั้งแรกนะครับที่เป็นจาน floating ระบบการสะเทือนหลังนะครับเป็นแบบโช้คอัพที่มี sub tank แม้แต่ปัจจุบันเองนะครับก็ยังไม่มีรถแม่บ้านรุ่นไหนที่ทำโช้ค sub tank ออกมาเลย ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถแม่บ้านที่แรงและเป็น limited อีกหนึ่งคันสำหรับ YAMAHA นะฮะเขาคือรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ YAMAHA Jupiter RC นะครับนี่น้องพฤหัส ที่อื่นอาจจะไม่มีขายแต่ที่นี่มีนะครับที่ Super Leasing เขามีรถ Jupiter อยู่ 2 คันนะครับคันนี้เป็นสีขาวนะฮะและอีกคันหนึ่งก็เป็นสีแดงนะครับ ความพิเศษของเขาจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ YAMAHA Jupiter นะครับ ออกมาครั้งแรกในปี 2015 นะครับเป็นสายการผลิตย่อยของ Spark 115i นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นที่ฮือฮากันมากนะครับว่าระบบเบรกระบบช่วงล่างของเขาทำออกมาได้แบบถือว่าดีมากเลยแหละ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับจะแตกต่างจาก Spark 115i นะฮะซึ่งมันทำให้ตัวรถของเขานะมีความแรงเพิ่มมากขึ้นจากตัว Spark 115 แต่ว่าเขาก็ทำออกมาแค่ 2 ปีนะครับทำออกมาปี 2015 กับ 2016 นะครับ จริงๆรถรุ่นนี้เป็นรถนำเข้านะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะนำเข้ามาจากอินโดนีเซียนำเข้ามาแค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่หายากสำหรับเฉพาะกลุ่มนะครับกลุ่ม YAMAHA Jupiter เนี่ยก็ถามหากันค่อนข้างจะเยอะเนาะว่ามีอะไรแต่งอะไรยังไงกันบ้างนะครับเพราะตอนนี้มันเป็น rare item อีกหนึ่งคันแล้วนะฮะอะไรบ้างล่ะที่มันแตกต่างจากรถ Spark 115i อย่างแรกนะครับก็คือดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของเขาก็ทำออกมาได้แบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะอย่างตัวข้างหน้าเองนะครับตรงชุดไฟหรี่ตรงนี้นะครับ เขาจะไม่ทำที่ใส่ตะกร้าหน้ามาให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เจอรถ YAMAHA Jupiter ที่มีตะกร้าหน้านะครับมันจะไม่มีโครงเหล็กไม่มีอะไรเลยเนาะตัวนี้ทำออกมาคล้ายๆกับตัว R1 โฉมก่อนเนาะหรือว่า R6 โฉมก่อนนะครับในตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าเขาจะทำออกมาแยกเป็น2โคมแต่จริงๆแล้วมันมีหลอดฮาโลเจนหลอดเดียวนะครับอยู่ตรงกลางแต่ถ้าเรามองดูด้านหน้านะครับ เขาจะทำแยกซ้ายขวาเนาะแล้วก็มีโลโก้ YAMAHA อยู่ตรงนี้แล้วก็มีรุ่นตรงนี้นะครับนี่ RC Edition นี่ไล่ลงมานะครับทางด้านหน้าเนาะตัวล้อนะครับจะให้มาเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับรัดกับยาง 70/90 ขอบ 17 นะครับระบบช่วงล่างข้างด้านหน้านะครับระบบการสะเทือนก็จะเป็นแบบโช้คอัพแบบ telescopic ที่มีขนาดแกนโช้คอยู่ที่ 26 มิลถัดมานะครับก็คือระบบเบรกนะฮะปกติแล้ว YAMAHA เนี่ยเขาจะให้ปั๊มเบรกที่เป็นลูกสูบเดียวสำหรับรถแม่บ้านนะครับแต่ในคันนี้ให้เป็นปั๊ม Nissin 2 ลูกสูบนะครับ25 มิล 2 ลูกสูบนะครับและจานเบรกนะครับเป็นจานแบบ floating นะฮะ floating ก็คือว่ามันจะแยกส่วนระหว่างตัว โลหะที่เป็นตัวจานตรงนี้นะครับกับโลหะที่ใช้ยึดกับตัวดุมล้อนะฮะโดยใช้หมุดอลูมิเนียมนะครับยึดไว้เนาะปกติแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะขยับได้นิดนึงนะครับเพื่อให้มันไม่เกิดการงัดกันมากเกินไปในขณะเบรกจานแบบนี้เราจะเจอกันแต่อยู่ในรถแข่งนะครับไม่ก็เป็นรถรุ่น top ขึ้นมานะ สำหรับรถแม่บ้านเองก็เพิ่งมีครั้งแรกนะครับที่เป็นจาน floating นะฮะระบบการสะเทือนหลังนะครับเป็นแบบโช้คอัพที่มี sub tank นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นอะไรที่ร้องว้าวมากในยุคนั้นนะครับแม้แต่ปัจจุบันเองนะครับก็ยังไม่มีรถแม่บ้านรุ่นไหนที่ทางโรงงานทำโช้ค sub tank ออกมาเลยนะครับแต่ก็มีอยู่รุ่นหนึ่งเนาะก็คือตัว Aerox นะครับแต่ Aerox ก็จะเป็นรถ automatic นะครับไม่ใช่รถแม่บ้านแบบเกียร์แบบนี้นะฮะส่วนในระบบเบรกนะครับก็จะเป็นเบรกแบบดรัมเบรกนะครับล้อแม็กนะฮะเป็นขนาด 17 นิ้ว ส่วนยางนะครับเป็นขนาด 80/90 ขอบ 17 นะฮะ ผมพามาดูดีไซน์รอบๆดูไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากนะครับเปรียบเทียบกันกับตัวฟินนะครับเห็นไหม แตกต่างกันเนาะตัวนี้มันจะแหลมๆกว่านะครับ ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้สติกเกอร์คำว่า Jupiter RC ตัวเบาะนะครับเขาก็มีการเก็บรายละเอียดโดยการใช้ผ้าออกเป็น2ลายนะครับของคนนั่งก็จะเป็นอีกลายหนึ่งของคนซ้อนจะเป็นอีกลายหนึ่งนะฮะเป็นการออกแบบคล้ายๆกับรถสปอร์ตนะครับใต้เบาะนะครับ ก็จะมี U-Box นะครับเอาไว้ใส่สัมภาระได้ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวถังน้ำมันนะครับมีความจุอยู่ที่4 ลิตรนะฮะ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวเปิดเบาะเนี่ยสามารถเปิดได้ที่ตัวรูกุญแจเลย นี่ก็แค่บิดไปทางซ้ายนะครับปั๊บก็สามารถเปิดใต้เบาะได้แล้วนะครับในตัวเรือนไมล์เองนะครับเรือนไมล์เองก็จะมี วัดเข็มไมล์นะครับที่สามารถบอกความเร็วได้ถึง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นตัวบอกระยะทางรวมนะฮะด้านขวาก็จะเป็นเข็มบอกระดับน้ำมันเชื้อเพลิงประกับทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แต่ส่วนประกับทางด้านขวานะครับก็จะเป็นสตาร์ทมือมาให้นะฮะแล้วก็ถัดลงมาเนาะตัวคันเร่งก็จะมีทั้งสายคันเร่งแล้วก็สายดึงกลับนะครับ ส่วนสเปคของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เขาจะเป็นขนาด 114 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศฝาสูบเป็นแบบ single overhead camshaft 2 วาล์วลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรส่วนระยะชักยาวถึง 57.9 มิลลิเมตรถือว่าระยะชักยาวมากนะครับแต่ตัวเสื้อสูบนะครับไม่ใช่เสื้อสูบแบบ DiASil แต่เป็นปลอกสูบเหล็กนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมเขาใช้เหล็กเหมือนกันนะครับถ้าท่านผู้ชมทราบก็บอกหน่อยละกันนะครับแต่ว่าตัว Spark เองตัวฟินเองเป็น DiASil นะจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จุดระเบิดแบบ TCI ส่วนระบบส่งกำลังนะครับเป็นแบบเกียร์วน 4 speed เนาะแล้วก็ส่งกำลังจากเครื่องไปยังล้อโดยระบบโซ่สเตอร์หน้านะครับมีขนาด 14 ฟันส่วนสเตอร์หลังมีขนาด 41 ฟันมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 9.9 แรงม้าที่ 1,750 รอบนะฮะ ถ้าดูที่รอบเครื่องก็ไม่เยอะเลยนะครับ ถือว่ารอบเครื่องต่ำเลยแหละ รถคันนี้นะครับมีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 60 กิโลต่อ 1 ลิตรนะฮะ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ รถคันนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 48,000ถ้วนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีแดงกับสีขาวคันนี้แหละนะฮะ ถ้าใครต้องการ rare item อีกหนึ่งคันนะครับ ที่เป็นเดิมโรงงานเนาะ Jupiter RC ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ราคาไม่แพงเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับความ limited ของเขานะครับ ใครหาอยู่นะฮะที่ Super Leasing มีขายนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับ ก็คือบริษัท Super Leasing ขาย YAMAHA ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ไซส์ 115 cc ไปจนถึงไซส์ 300 cc อยู่ตรงกันข้ามกันกับโรงพยาบาลพังโคน ติดกันกับถนนสกลนครอุดรธานีนะฮะ หากันไม่ยากนะครับ จะเจออาคารหลังใหญ่ๆ สีดำๆนะครับ โอเคสำหรับในคลิปต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไร เราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ YAMAHA Jupiter ใครหาอยู่ที่นี่มีนะครับ